รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กับทุกสาระและความบันเทิงที่นำมาฝากกัน เพื่อทำให้ทุกวันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของกฎหมายใกล้ตัว ในช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ
มาถึงช่วงนี้ครับรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้วันนี้ผมอยู่กับทนายนิพนธ์สุขพิบาลกรรมการผู้จัดการบริษัทกฎหมายธรรมพิบาลจำกัดและเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้สถาบันการเงินครับสวัสดีครับทนายนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ข้อกฎหมายที่เราจะคุยกันครับทนายครับเห็นว่าใกล้ตัวมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ อ่าใช่ครับเป็นกฎหมายที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยแหละครับว่าได้นะครับเนื่องจากว่าคุณเป้ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับในการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยผ่านคอมพิวเตอร์ผ่านมือถือบ้างไหมครับ
โอ้ประจำเลยครับจะมาเซ็นเอกสารเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เซ็นเอกสารแล้วนะฮะ
ครับ อ่านี่แหละครับกฎหมายเหล่านี้นะครับซึ่งที่เราจะคุยกันเนี่ยนะฮะมันยังมีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องวันนี้เราหยิบยกกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับมานั่งคุยกันนะฮะก็คือพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็มันจะเกี่ยวโยงยังไงกับพี่น้องประชาชนจะใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะครับ
อืม อืม ครับ
เดี๋ยวต้องรบกวนคุณเป้นะครับไปพบกับวิทยากรของเรานะครับ
ได้เลยครับน่าสนใจมากนะครับกฎหมายฉบับนี้พรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มีรายละเอียดอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยครับกฎหมายเรื่องนี้ต้องรู้เลยนะครับวันนี้พูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสงี่ยมบุษบาบาลผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้เป็นกฎหมายที่ยุคปัจจุบันต้องรู้เลยนะฮะอาจารย์ฮะพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ครับ ครับ
เป็นกฎหมายหลายปีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ในส่วนของกฎหมายพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยออกมาตั้งแต่ปีพศ สองพัน พันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
โอ้ยี่สิบปีแล้ว
ก็ก็นานแล้วฮะ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการออกกฎหมายฉบับนี้ เนื่องจากว่าการทำธุรกรรมทั้งหลายเนี่ยมันใช้สื่อ ในการที่จะนำมาใช้ในการเป็นสัญญาต่อกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เมื่อมีกฎหมายโดยปกติเนี่ยเราจะทำสัญญานิติกรรมต่างๆเนี่ยในลักษณะที่เป็นการกระทำเจอตัวต่อตัว
ครับ
นะครับ ตัวต่อตัวแต่ มัน เป็นการพัฒนาในเรื่องของการมีสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะทำยังไงให้
อืม
มีการยอมรับในตรงนั้นเพื่อพัฒนาในด้านเศรษฐกิจสังคม
ครับ
นะครับ ที่จะ
อืม
ยอมรับ เมื่อยอมรับตรงนั้นแล้วเราสามารถที่จะนำไปใช้เป็นหลักฐาน ซึ่งเหมือนกับมาทำปกติได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในรายละเอียดที่เกี่ยวกับการออกกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการลงลายมือชื่อการอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้โดยผ่านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
เพราะนั้นมันก็จะมีลักษณะของการ ยก สิ่งที่มันมีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมของประเทศนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการยอมรับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ ทำไมจะต้องมีการออกพระราชบัญญัติฉบับนี้ แม้ว่ามันเป็นกฎหมายที่ออกมานาน แต่มันก็สามารถที่จะมีความทันสมัยเช่นกันนะครับ ในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราก็เริ่มที่จะมีสิ่งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในการทำสัญญาทำนิติกรรมหรืออะไรต่างๆมากมายครับ
อืม ครับ อืมถ้าอธิบายง่ายๆก็คือถ้าเป็นอดีตเนี่ยเราทำธุรกรรมก็คือเอากระดาษมา
ครับ
ถ่ายสำเนาบัตรประชาชน
อ่า
เซ็นรับรองแล้วก็เอากระดาษไปทำธุรกรรมกันแต่ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับการทำธุรกรรม
อ่า แล้วใช่ใช่ใช่ ครับ
ทางอิเล็กทรอนิกส์
ก็คือมีการยอมรับนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นหลักฐานอะไรต่างๆได้ในการ
อืม อ๋อ
ดำเนินคดีในการที่จะมุ่งต่อนิติกรรมตัวนั้นระหว่างคู่กรณีด้วยกัน
อืม
ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นความ ความก้าวหน้าในเรื่องของทางอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ธุรกิจต่างๆก็นิยมใช้ในเรื่องของการสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น
ครับ
หรือการติดต่อสื่อสารเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นแบบอะไรต่างๆได้นะครับ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อืมแล้วอย่างสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ล่ะครับอาจารย์ครับ
ในส่วนของการออกกฎหมายทั้งหลายเนี่ยนะครับ ย่อมที่จะมีหลักการและเหตุผลในการออก
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้เองนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของการที่กฎหมายฉบับนี้นะเห็นความสำคัญในเรื่องของการที่มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคมโดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในการที่จะทำให้ การทำนิติกรรมต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะ เดินหน้าหรือมีความก้าวหน้ามากขึ้นก็คือสะดวกรวดเร็ว
อืม
มีประสิทธิภาพนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้ มีการออกมาเพื่อให้มีความเท่าเทียมกับการใช้กฎหมายธรรมดาปกตินะครับในเรื่องของการทำสัญญาปกติซึ่งต้องมาเห็นหน้ากันนะครับ
อืมใช่
แต่ตรงนี้ไม่ไม่ต้องละเราก็ยอมรับว่าถ้ามีการ
อืม
ส่งเอกสารหรืออะไรต่างๆเนี่ยต่อกันแล้วก็มีข้อตกลงกันนะครับอันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานได้เช่นกันนะครับมันก็มีส่วนดีแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับมีประสิทธิภาพแต่วิธีการต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับความน่าเชื่อถือจะต้องรู้ว่าเป็นลายมือของตัวเองนะนะครับไม่นั้นเดี๋ยวเกิดปัญหาในทาง
โอ้ อืม อืม <laughs> ครับ เดี๋ยวมีคนปลอมไหมอาจารย์
กฎหมายได้ใช่ครับต้องมีวิธีการที่รัดกุมและก็น่าเชื่อถือครับ
อืม อาจารย์เสงี่ยมครับ เรื่องของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์จริงๆค่อนข้างกว้างนะครับอาจารย์
กว้างฮะ
แล้วแบบที่กำหนดเอาไว้ในเรื่องของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายฉบับนี้มีอะไรบ้างฮะ
จริงๆในส่วนของการทำธุรกรรมเนี่ยในกฎหมายฉบับนี้ก็ได้มีการเขียนไว้นะครับ
อืม
เพราะในในการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้โดยผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมันอาจจะเป็นทั้งหมดก็ได้
อืม ครับ
นะครับหรือแต่บางส่วนก็ได้อันนี้คือธุรกรรม นะครับแต่การใช้ธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะจะมีลักษณะที่ จะต้องนำเข้าไปสู่ระบบ นะครับเมื่อนำเข้าไปสู่ระบบแล้วมีการตกลงกันคุยกันโอเคกันนะครับแล้วก็ออกมาเป็นรูปแบบสัญญารูปแบบอะไรต่างๆที่มันสมบูรณ์นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ
อืม อืม
นำไปใช้ได้เช่นกันนะครับนี่คือสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องครับ
อืม นะฮะ อันนี้คือพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เดี๋ยวในครั้งต่อไปเนี่ยเรายังมีรายละเอียดเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้อยู่อีกเยอะเลยนะฮะ
ครับ
บทลงโทษใช่ไหมฮะ อะไรที่เรียกว่าเป็นความผิดบ้าง
ครับ
นะฮะ แล้วข้อควรระมัดระวังในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายฉบับนี้ เราต้องระมัดระวังกันอย่างไรนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสงี่ยมบุษบาบาล ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ ขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั้งต่อไปมาติดตามกฎหมายเรื่องนี้กันต่อนะครับ
มาค่ะช่วงนี้นะคะใครชอบทำขนมต้องห้ามพลาดเลยค่ะโรงเรียนขนมอบนานาชาติกับอาจารย์ไพเราะรอเราอยู่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติเช่นเคยนะคะโรงเรียนของเราก็เปิดมาเป็นเวลาถึง สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็พัฒนาสูตรขึ้นมาเรื่อยๆ ใหม่ๆ ตลอดเวลา อันนี้จะเป็นช่วงของการที่ว่าคนทุกเราเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพกันเป็นพิเศษเลย ทางเรียนก็ได้จัดหลักสูตรนะคะเรียกว่าคลีนนะคะ หมายถึงทานแล้วสุขภาพดี ไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นเนยเป็นอะไรก็เป็นคลีนหมดเลย วันนี้ก็อยากจะมาทำขนมเปี๊ยะแต้จิ๋วค่ะ แต่ไส้ของเรานี่จะออกไทยๆนิดนึงนะคะ เราจะใช้ไส้มะพร้าวค่ะ เริ่มจากส่วนผสมอันแรกก่อนนะคะ เรียกว่าเปลือกขนมเปี๊ยะ วันนี้เราใช้แป้งวัวหิมะค่ะ ขั้นตอนแรกสุดก็คือเทแป้งลงไปก่อน ก็จะใช้น้ำมันพืชน้ำผึ้งนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ หรือว่าคุณมีน้ำเชื่อมอะไรก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็มีน้ำตาลทรายนะคะ เกลือใส่ผงฟูนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ จากนั้นนำไปตีด้วยเครื่องนะคะ ใช้ที่ตีรูปตะขอ แต่ถ้าไม่มีเครื่องจริงๆ ก็นวดมือได้นะคะ หลังจากแบ่งน้ำหนักก้อนละ สี่สิบ กรัมนะคะ คุณผู้ชมอยากจะก้อนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ อันนี้ประมาณขนาดหนึ่งอิ่มนะคะ สี่สิบ กรัม แล้วก็นำมาปั้นกลม จะปั้นบนมือหรือจะปั้นบนโต๊ะก็ได้ เมื่อปั้นกลมๆแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำไส้ค่ะ พักไว้ก่อน เราเริ่มทำไส้กันนะคะ ก็จะมีมะพร้าวนะคะ มีน้ำ แป้งขนมโกนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ก็เกลือเล็กน้อย หลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยเราต้องพักทิ้งไว้ค่ะ เพื่อที่จะปั้นง่าย ถ้ามันยังไม่แฉะ เราก็เติมน้ำไปอีกนิดนึง ถ้าเราปั้นไม่ได้นะคะ เราก็ตัดน้ำหนักไส้อีก สี่สิบ กรัมเท่ากัน สำหรับผู้ที่ชอบเปลือกบาง จากนั้นก็เอาแป้งเนี่ยมาคลึงตบๆด้านข้างให้บางนะคะ แต่ตรงกลางก็ยังหนาอยู่ แล้วก็ห่อหุ้มแป้งกับไส้ให้เข้ากันนะคะ ก็บีบก้นนี้ให้ติดกันเพื่อจะไส้ไม่ทะลักเวลาเราอบนะคะ จากนั้นเราก็ปั้นกลมๆ หลังจากห่อไส้เรียบร้อยแล้วก็ทาไข่นะคะเพราะใครที่สนใจอยากจะเรื่องสุขภาพแล้วก็ติดต่อมาที่โรงเรียนได้นะคะ มีให้เลือกถึง ยี่สิบ กว่าสูตรเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าหลักสูตรพิเศษจริงๆนะคะ นอกจากนั้นเราก็จะเริ่มทำพวกขนมต่างๆเนี่ย ผลิตโดยไม่ใส่ไข่แดงนะคะสำหรับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูง เราพัฒนาสูตรใหม่ๆมากมาย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนสูตรใหม่หลักสูตรใหม่ลูกศิษย์เก่าๆที่เคยเรียนไปแล้วเนี่ยกลับมาเรียนอีกได้นะคะ ที่ตั้งของโรงเรียนขนมนานาชาตินะคะ เลขที่ เก้าสองศูนย์ ถึง เก้าสองสอง ถนนพหลโยธิน ติดกรมการขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรไปมาสะดวกมากๆเลยนะคะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามานะคะ ที่หมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า นะคะ หรือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง สาม และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก ห้า สี่ และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก หก สาม ค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับวันนี้เวลาของเรียนขนมนานาชาติก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ โชคชัยสี่รักษาสัตว์ โดยนายสัตวแพทย์เล็กอัศวพลังชัย ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด เดือนฉายรีสอร์ท ห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง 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 หนึ่ง
พักก่อนครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ top ซี อี โอ คนเก่งค่ะทำธุรกิจก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องมีวิสัยทัศน์มีหลักการการทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ช่อง ห้า วาไรตี้
ใครจะคิดว่าเมืองไทยจะไปไกลขนาดนี้ ใครไม่คิดแต่เราคิด กสทช คิดมาตลอดเพื่อยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของคนไทยให้เท่าเทียมกันและทัดเทียมโลก ด้วยการจัดสรรและจัดระเบียบคลื่นความถี่เพื่อรองรับการใช้เทคโนโลยี ห้าจี เราขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารเพื่อเพิ่มศักยภาพให้อนาคต ห้าจี เพื่อคนไทยทุกคน จาก กสทช
Hey, why should the clock tick on? No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ช่อง ห้า วาไรตี้
ขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่าใครเปลี่ยนช่องตอนนี้คือพลาดมากๆ ช่อง ห้า วาไรตี้ช่วง Top ซี อี โอ ออนไลน์ของเราวันนี้แขกรับเชิญท่านหนึ่งค่ะ จะมาส่งต่อเทคนิคการสร้างคอนเทนต์ยังไงให้ปัง บนธุรกิจออนไลน์ซึ่งเป็นทางรอดของทุกคนในยุคนี้นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าลุกไปหยิบปากกาได้ ลุกไปหยิบกระดาษได้ รีบลุกไปหยิบมาเลยค่ะ เตรียมจดให้ดี เราจะสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ปังท่ามกลางยุคที่ทุกคนหันมาขายของออนไลน์ แต่ทำไมบางเจ้าขายดิบขายดี แล้วบางเจ้าขายไม่ได้เลย ทุนจมแล้วจมอีก วันนี้นะคะ แขกรับเชิญท่านนี้เชี่ยวชาญมากๆที่จะมาสอนเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกันค่ะท่านนี้คือดรหมวยค่ะ นั่งในรายการกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดิฉันเองตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เจอกับดรหมวยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ติดตามเรื่องธุรกิจออนไลน์มานานพอสมควร แล้วก็ได้ยินชื่อของดรหมวย บอกว่านี่คือตัวแม่เลยของการสร้างคอนเทนต์ยังไงให้ปัง ตอนแรกก่อนที่จะมาทำออนไลน์ดรหมวยทำอะไรมาก่อนคะ
ก็เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังสอนวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อเพื่อการเรียนรู้นะคะยังสอนนักศึกษาปโทอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วสนใจแวดวงธุรกิจออนไลน์ได้ยังไง อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราก้าวเข้ามาทำแบบเต็มตัวคะ
เออจริงๆหมวยมีความชอบอะค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยศึกษาด้วยตัวเองมาตลอดนะคะ พอถึงยุคที่ Facebook เริ่มดังคนเริ่มทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ เราก็สงสัยว่าเขาทำยังไง เราก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาด้วยตัวเองค่ะก็ตามไปเรียนจากคุณครูเก่งๆหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เห็นบอกมีไปลงไปเรียนมาด้วยไปหาความรู้มาเพิ่มเติมด้วยทั้งๆที่จริงๆดรหมวยก็เป็นอาจารย์เคยสอนด้านเกี่ยวกับสื่อมาโดยตรงเหมือนกันค่ะไปเรียนไปร่ำอะไรมาคะ
ค่ะ จริงๆเรียนทุกทุกอย่างเลยนะคะที่เขาว่าดีนะคะแต่ตัวหนึ่งอะที่ไปเรียนมาเราก็รู้สึกชอบมากคือเรื่องของการเขียนคอนเทนต์ เนาะเพราะว่าเราเรียนมาหลายตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต้องจ่ายเงิน
อืม
เพื่อที่จะให้ได้เงินมาแต่ว่าเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นออร์แกนิกคือเราทำไปเนี่ยสามารถที่จะเกิดธุรกิจและเกิดรายได้ได้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเหมือนก็เลยสนใจด้านนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ อ่า ค่ะลูกค้าสนใจคอนเทนต์มากน้อยแค่ไหนสนใจตัวตนของแม่ค้ามากน้อยแค่ไหนคะ
นะคะ อืมอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยค่ะเวลาเราขายสินค้าเนอะเราต้องไปจ้างดารา
ค่ะ
มาโปรโมทใช่ไหมคะซึ่งเราก็ต้องจ่ายเงินแต่สมัยนี้นะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วค่ะเวลาเรามีดารามาโชว์สินค้าค่ะทุกคนจะรู้แล้วว่าอืมก็จ่ายเงินได้หรือว่าจริงๆดาราไม่รู้ว่าซื้อกินซื้อใช้ของเราจริงหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมันเกิดคำคำหนึ่งขึ้นมาเรียกว่า
อืม ค่ะ
micro influencer หมายถึงว่าคนที่เป็นพรีเซนเตอร์แต่เป็นเหมือนคนแบบเราๆเนี่ยแหละนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
เจ้าของธุรกิจจะเป็น micro influencer เองเราขายอะไรเราต้องกินเองเราใช้อะไรขายอะไรเนี่ยค่ะต้องใช้เองทุกอย่าง
แล้วเรื่องของภาษาเรื่องของรูปภาพที่ใช้ในการทำโฆษณาล่ะคะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการตัดสินใจซื้อของคน
โอ้ยมีผลมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะความสนใจของคนเรานะปัจจุบันนี้กับออนไลน์นะคะอยู่ที่ให้ทายว่ากี่วินะคะ
อืม โอ้โหดิฉันเต็มที่เนี่ย
นับ
ไม่เกินสิบวิแน่นอนไม่เกินค่ะเชื่ออย่างนั้นเลย
<laughs> ไม่เกินสิบวิ งานวิจัยปัจจุบันนี้ค่ะบอกว่าความสนใจของคนเราอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด วินาที
อ่า
หนึ่งจุดแปด วินาทีแค่กระพริบตามันก็หายไปแล้วค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดึงดูดความสนใจเขาได้เนี่ยค่ะหนึ่งคือรูปภาพสองคือคลิปวิดีโอและต้องเป็นคลิปวิดีโอที่ดึงดูดความสนใจตั้งแต่ซีนแรก นะคะอันที่สามคือข้อความบรรทัดแรกเนี่ยโพสต์ไปต้องปังต้องโดนเลยไม่งั้นไม่มีทางหยุดดูเด็ดขาด
อืม ค่ะคุยกันตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะที่เราพยายามยกตัวอย่างขึ้นมาพูดคุยกันเนี่ยเพราะว่าตัวอย่างของผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเรื่องของความขาวความผอมเนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดแต่ไม่ได้หมายความว่ารายการของเราส่งเสริมมายาคติในเรื่องว่าทุกคนต้องขาวต้องผอมนะคะเราพยายามส่งเสริมการใช้วิจารณญาณในการบริโภคในทุกๆช่องทางอยู่แล้วทีนี้ที่จะคุยกันก็คือเรื่องของการสร้างสรรค์คอนเทนต์เนี่ยแหละค่ะผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของผู้บริโภคต้องตรงใจต้องโดน
ค่ะ อืม
ทุกวันนี้ดรหมวยมาทำเป็นหลักสูตรด้วยใช่ไหมคะสำหรับการเรียนการสอนเลยเขียนยังไงให้ปังทำภาพอย่างไรให้ปังหลักสูตรนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อ่ะ เราก็สนใจค่ะ คือเราศึกษา pain point ของคนที่ทำธุรกิจออนไลน์เหมือนกันนะ เพราะหมวยทำคอนเทนต์ หมวยก็จะดูว่าคนที่อยากทำธุรกิจออนไลน์เขามี pain point เรื่องอะไร คือทุกคนน่ะหมวยเชื่อว่าเอาสินค้ามาขายทุกคนก็พยายามหาสินค้าคุณภาพดีให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่จะบอกว่าเราแตกต่างจากคนอื่นก็คือตัวเรานั่นเองนะคะทีนี้หลายๆคนมีปัญหาว่าพอเราจะเริ่มขายสินค้าเราอยากจะเราอยากจะแสดงตัวตน
อ่า ใช่ค่ะ อืม
เราอยากจะเราสร้างตัวตนในออนไลน์เราจะไปทางไหนดีอ่ะ ด็อกเตอร์ไม่เคยทำเลยอ่ะ หรือว่าผมเก่งอะไร
นั่นสิค่ะ
หรือหนูเก่งอะไร หนูมีความสามารถอะไร
<laughs> ค่ะ
หนูอยู่หน้ากล้องได้ไหม หนูจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนมีปัญหาแบบนี้เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นในคอร์สเนี่ย หมวยจะเชิญทุกคนมาใช้คำนี้เนาะ แล้วเรา แล้วเรามานั่งด้วยกันนะ แล้วหมวยจะพาทุกคนไปสำรวจตัวเอง ว่าวันนี้เราอ่ะมีจุดเด่นตรงไหน
อืม
เราเก่งอะไรค่ะ หมวยเชื่อว่าทุกๆคนมีศักยภาพในตัวเอง แต่เรายังไม่เคยค้นหามันจริงๆนะคะหมวยจะพาไป
อืม สุดท้ายค่ะดรหมวยมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะทิ้งท้ายเคล็ดลับก็ได้หลักการหรือแนวทางการทำธุรกิจออนไลน์อย่างไรก็ได้ค่ะที่คุณหมวยคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ ทำให้ฉันมามีทุกวันนี้และฉันอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆถึงคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยเจอ หรือว่ายังไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร หมวยมีเคล็ดลับสี่ข้อนะ หนึ่งคือให้เราค้นหาก่อนว่าเราชอบอะไรค่ะ ทุกวันนี้ตื่นขึ้นมาแล้วเราเปิดดูอะไร เราทำอะไร หรือคนน่ะสนใจคุยกับเราเรื่องอะไร อันนี้อันที่หนึ่งนะ อันที่สองคือตัวเรามีความเก่งมีทักษะอะไรบ้าง เขียนออกมาให้หมดเลยค่ะ ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ อันที่สามค่ะ สองเรื่องนี้สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ไหม
อืม
นะคะ และอันที่สี่ค่ะ สิ่งนี้ถ้าใครคิดได้คือสุดยอดค่ะ สิ่งที่กำลังจะทำนี้ส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง ถ้าใครคิดสี่เรื่องนี้ได้แล้วนะคะ คุณจะเจอธุรกิจที่ใช่แล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำธุรกิจนี้ไปเพื่ออะไรค่ะ
อืมถ้ายังคิดยังค้นไม่ได้นะคะคุณผู้ชมคะคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วช่อง ห้า วาไรตี้ของเราเสิร์ฟคำตอบให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอของรายการวันนี้เลยกับช่วง Top ซี อี โอ ออนไลน์นะคะสร้างคอนเทนต์อย่างไรให้ปังสร้างตัวตนอย่างไรให้ลูกค้าซื้อร้านของเราแล้วไปหาดรหมวยตามรายละเอียดช่องทางการติดต่อที่เราได้ขึ้นให้ด้านล่างจอนี้นะคะคุณผู้ชมคะแล้วโลกออนไลน์จะไม่ใช่เรื่องที่ยากสำหรับคุณอีกต่อไปวันนี้ขอบคุณดรหมวยนะคะที่มานั่งพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้คือช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะกับทุกสาระและความบันเทิงที่นำมาฝากกันนะคะทุกวันอาทิตย์ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกับดิฉันแตงกวาธนัญญาพิพิธวณิชการขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ